สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ได้ปลาทูจากตลาดมา4ตัว เป็นปลาทูสดนะครับ ก็เลยจะมาทำ ต้มยำปลาทูสดแบบง่ายๆกินตอนเช้านะครับ ตามมาดูได้เลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนผสม ก็จะมีตะไคร้หัวข่าตะไคร้ พริกแดงหรือพริกขี้หนูสวนก็ได้ครับ ผักชีต้นหอมนะครับหั่นเตรียมไว้ นะครับ ใส่เม็ดพริกเข้าไปด้วยนะครับหัวข่าตะไคร้ นะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้ร้อนนะครับใส่เครื่องเคียงเข้าไป แล้วก็ปลาทูล้างเรียบร้อย ก็ใส่เข้าไปต้มในหม้อที่ร้อน นะครับใส่ปลาทูไป4ตัว นะครับแล้วก็ ปรุงรสตามใจชอบครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆสำหรับเช้านี้นะครับไว้สดร้อนๆตอนเช้า ในยามที่อากาศเริ่มหนาวนะครับก็เป็นเมนูที่ ประหยัดนะครับผมซื้อปลาทูมา ตัวละ10 บาทแค่นั้นเองครับที่ตลาดสด ก็ เอามาทำกินแบบง่ายๆครับสำหรับเช้านี้ สวัสดีครับผม